ไส้เดือนดินตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ใต้ดินมาตั้งแต่เด็ก แต่ตอนนี้มันอยากขุดดินขึ้นไป เพื่อจะได้เห็นโลกภายนอก ขณะที่มันกำลังขุดขึ้นไป มันก็ได้พบเพื่อนใหม่ ทั้งคู่เริ่มช่วยกันขุดดิน และระหว่างที่ขุดพวกมันก็เจอกับก้อนหินก้อนใหญ่ ไส้เดือนดินตัวที่สองแนะนำให้ขุดอ้อมไปอีกด้าน แต่ไส้เดือนดินตัวแรกไม่ยอมทำให้ทั้งคู่ทะเลาะกัน และต่างคนต่างก็แยกทางไป ระหว่างที่ขุดต่อเรื่อยๆ พวกมันก็สามารถโผล่ขึ้นมาบนพื้นดินได้สำเร็จ ไส้เดือนดินตัวแรก พอโผล่ขึ้นมาก็ตกลงไปใกล้ๆกับหอยทากส่วนไส้เดือนดินตัวที่สองเมื่อขึ้นมาถึงพื้นดินก็ประทับใจกับทิวทัศน์อันสวยงามของโลกภายนอก แต่ในตอนนั้นเอง อีกาตัวหนึ่งก็โฉบลงมา แล้วคว้าไส้เดือนดินตัวที่สองไปเป็นอาหารในพริบตา ไส้เดือนดินตัวแรกที่เห็นเหตุการณ์จากระยะไกล รู้สึกเสียใจกับชะตากรรมของเพื่อน แต่ทันใดนั้นอีกาก็หันมาเห็นมัน แล้วบินเข้าหาอย่างรวดเร็ว ไส้เดือนดินตัวแรกรีบมุดกลับลงดินทันเวลา ด้วยความหวาดกลัว มันรีบกลบดินปิดโพรงทั้งหมดแล้วถอยลึกลงไปใต้ดิน